กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
คือใครเนี่ยแบบเฮ้ยใครแบบคิดแบบคิดอุ๊บต้องมีเพลงต้องมีเพลงต้องมีเพลงประกอบต้องมีเพลงประกอบ <coughs> เปิดเพลงแป๊บนึงนะ
ใส่ลังใส่ละเสื้อดีดี ที่มันใหญ่มีดีเอ้ยที่มันใหญ่ดีดี
เออ
เนื้อผ้าดีดี
ตั้งเคียร์ซอยสามยา
แล้วใส่ไปไปมาเท่จังเลย
เออนะครับผมผมเปิดเพลงแป๊บนึงนะ นี่นะครับคือใครที่คิดไม่ออกอะว่าเอ้ยเฮ้ยใส่เสื้ออะไรดีวะ มองว่าเราไม่รู้ใส่เสื้ออะไรดีว่าเราใส่เสื้ออะไรดีวะเพื่อน แบบเนี้ยกูมีตังค์อยู่เนี่ย สมมติเนี่ยกูใส่
เสื้อยืดเปล่า ไม่ใช่ เสื้อเสื้อ KyoSuay แต่มันยืดมันยืดนิดหน่อยอันนี้จะบอกมันยืด
เออ เออ คือเนี่ยคือเนี่ยคือแบบเฮ้ยคือถ้าพี่แชทเนี่ยสมมติใส่ใส่ไซส์ทุก L เอ็กซ์ แอล นี่ใช่ไหมแบบ เฮ้ยมีตังค์อยู่ห้าร้อยเนี่ยไอ้ที่เราคิดไม่ออก ใส่เสื้ออะไรดีวะใส่เสื้ออะไรดีวะ เข้า Facebook นะครับเข้า Facebook เข้า Facebook เลือกคำว่า KyoSuay Family ครับไปที่หัวข้อที่ปักหมุด นี่นะครับ เสื้อ
ยืดปะ พูดเล่นเดี๋ยวนี้
ใส่ไป meeting ได้ไหมโอ้โหใส่ไป meeting ได้ครับผม ใส่ meeting ได้ครับผม ใส่แล้วแบบหล่อใส่แล้วเท่ ครับผมใส่แบบใส่กับกางเกงยีนทงกระบอกโอ้หล่อเลยอะหล่อเลยอะ หล่อเลยหล่อเลยหล่อเลย สามารถถ้าใส่ใส่ไปจีบสาวโอ้โห มองเขาถามว่าใส่ถ้าใส่ไปจีบสาวได้ยังไง
หนีครับ คนอื่นแล้วเรานั้นหนีหมดเลยจะเจอคุณกับสาวสองคนเท่านั้นที่จะต้องใช้คารมคมคายระหว่างกันในการคุย
ใช่คือ ช่วงนี้เสื้อบอลฮิตด้วยนะครับคนดูเท่มากๆ ไปซื้อกันเยอะๆครับ คนดูเท่มากๆมึงเคลียร์ดิ ไอรีวายพิมพ์อะไรไม่รู้น่ะ แต่ก็ไปซื้อกันได้
ทำไมกูเห็นทำไมกูเห็นว่าช่วงนี้เสื้อบอลฮิตด้วยนะครับคนดูเท่มากกกกกกไปซื้อกันเยอะๆนะครับ
อ๋อเออน่ะ ครับไปซื้อได้ไปซื้อได้ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่
ไหนไหนไอ้ไอ้ตัวจะลองจะลองเหตุการณ์หน่อยถ้าใส่แล้วจะเป็นยังไงเวลาแบบมึงมึงตื่นมาปุ๊บอ่ะ
อ่าอ่าได้ อ่าอ่าอ่าแต่กูจะลองเกี่ยวกับไปนึงนะ <coughs> ผมพออ่า
เฮ้ยเพิ่งเห็นส่งฟรีด้วยเหรอ
เออสิ ส่งฟรีทั่วไทย ทั่วโลก
ไทย
อ๋อโอเคโอเค
เพื่อโลกเจ๋
อ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่ผมคุยกับเพื่อนอยู่
เพื่อนมึงชื่ออะไร
อะไรนะพี่
เพื่อนมึงชื่ออะไรกูถาม
เพื่อนชื่อนาซีครับนาซี
ไม่ให้มึงตอบหรอก
User in your channel was kicked from the server.
เหี้ยผมเตียน มันไม่รู้ชะตากรรม เนาะ
User joined your channel.
มันมึงรู้ชะตากรรมแล้วมึงจะโดนอ่ะฮะ เรื่องนะครับเฮีย
โจ้เดี๋ยวอธิบายหน่อยซื้อยังไงพี่สั่งยังไงอธิบายคนดูดิ
ยังยังไม่เปิดเขายังไม่เปิดจีน
กูพูดไปละ
ไอ pre-order ไง pre-order
อ่ะพี่เอาด้วย
เขาก็บอกยังไม่เปิดเฮ้ยน้อง
สมมติผมมีเงินอยู่พันหนึ่งนี่พอไหม
พอ กินได้หลายอย่างเลย
ซื้อกางเกงต่อด้วยเนี่ยซื้อกางเกงได้ต่อเลยเนี่ย
เออ
เกมไม่มีครับ
กางเกง KyoSuay ครับผม
กางเกงคาโก้ KyoSuay นะครับ
อย่ารั่วอย่ารั่ว
ความเฟี้ยวอะ
กูไม่มีที่วาดรูปอ่ะไอ้เหี้ยมันต้องทำไงวะที่วาดรูปเนี่ย
ก็เปิดไอ้นี่มาดิ
เป็นไร
เอ่อ PowerPoint อ่ะ
มีเงินมีเงินอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ระหว่างซื้อเสื้อ KyoSuay กับซื้อกับเปย์สาวอันไหนเดียวกันครับคือ
เราสามารถจริงๆอ่ะเราซื้อเสื้อได้
เอางี้ดีกว่า
ซื้อเสื้อแม่สาว
ใช่ คือ
ทูอินวัน
ไม่ก็ใส่เองคือ เนี่ยถ้าเราใส่เสื้อตัวเนี้ย ไปจีบสาวอะยังไงก็ติดเพราะเสื้อมัน KyoSuay อะ เสื้อมันสวยเสื้อมันเท่ใส่แล้วหล่อ
เสร็จแล้ว
ใส่แล้วหล่อใส่แล้วรวย
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
คืออะไร
นี่
เออนั่นแหละใส่ละใหญ่ นะครับ เสื้อสวยจังใช่ครับเสื้อสวย จับจองก็ได้ครับเดี๋ยวนั่นแหละไปติดตามเพจแล้วกัน สารเทสดีทุก สารเทสเนี่ยจงจ้าจ้า
พูดอะไรอ่ะ
จึงก็รันกันเองมันจะไว้เค to the S บูด to the E ที่ได้ to the to the E นี่ผมแปะไปละ นี่ครับ นี่เลย ติดตามที่เพจที่ผมก๊อปลิงก์ไปให้นะครับ เพจ KyoSuay นะครับ ไม่ก็ KyoSuay Family ได้สองอัน ได้สองอย่างเหมือนกันนะครับ เสื้อกับตีน้อยเฮียปอนจะเลือกอะไร
เลือกเสื้อแล้วก็เลือกใส่เสื้อไปกินตีน้อย
ถูกต้อง คือเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนผมเนี่ยไปเลือกตีน้อย แต่ไม่มีเสื้อใส่เนี่ย มันก็ยังไงยังไงอยู่
มันก็โป๊ะมันก็โป๊ะไง
เออ แต่ถ้ามีแต่ถ้ามีเสื้อใส่ไปกินตีน้อยเนี่ย
เราต้องเลือกสองอย่าง
ยิ่งกินซีใส่เสื้อ KyoSuay กินข้าวอร่อยขึ้นนะครับ รู้ไหม นั่นแหละ
โอ้เนี่ยเดี๋ยวมึงหลอกลวงผู้บริโภคแล้วเนี่ยใส่เสื้อ KyoSuay ไปกินข้าวอร่อยขึ้นเฮียอะไร
นั่นแหละ KyoSuay กับ KyoSuay Family ไปติดตามได้นะครับ รอเคาะว่าวันไหน
ตอนนี้เขายิ่งมีข่าวอยู่หลอกลวงผู้บริโภค
ใช่เหรอเพื่อน
อ่ะเพื่อน
ไม่รู้เนาะ
เอ๊ะพี่โตมันซ่อมรถยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮะ
พี่วอตมันซ่อมรถไงเนี่ย
อยากรู้ป่ะ
ได้แล้วพี่ เอะอะเตะกันอะคนอะไรอะอะไรคือแบบ
คนขายเสื้อ KyoSuay ครับทำไมครับรีวาย
นั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูการขายเสื้อของพวกผมสองคนหม่องเดกับก้าวหน้าครับ
เอาแล้วผมมาพี่
นะครับ นั่นแหละ รอติดตามครับรอติดตามรอติดตาม ผมก็อยากได้เหมือนกันส่วนตัวผมก็อยากได้ ผมอยากใส่แบบใส่หล่อๆใส่ไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ เยส ใส่ไปไป meeting อ่ะ
แต่ meeting ได้เห็นแน่นอน meeting ได้เห็นแน่
ใช่เออ meeting ได้เห็นแน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากซื้อ ถ้าใครอยากซื้อแล้ว แบบเฮ้ยไม่มีใคร stream เลยว่ะเฮ้ย พิมพ์ครับในเฟซ KyoSuay Family กด enter ปัก เข้าไปในเพจครับ แล้วเลื่อนลงมา จะเจอ นี่ ใช้เสื้อ
ต้องทักแฟนเพจไปใช่ไหมพี่ชาย
แค่ติดตามครับ ช่วงนี้ติดตามก่อนว่าเขาจะเปิดขายตอนไหน เออ ว่าให้เปิด pre-order ตอนไหน ใส่เสื้อใส่เสื้อ KyoSuay ไปกินตีน้อยได้ส่วนลดไหมครับ ไม่น่าได้ครับ ไม่น่าได้
แล้วผมไปดิวให้กติน้อยผมไปดิวให้ก็ได้
อืมนั่นเนี่ย
อืม นั่นแหละครับ นั่นแหละ นั่นแหละ รีวายไปไหมอยากเห็นรีวายโอซี รีวายไม่น่าไปครับ ถ้าไปผมว่ามันน่าจะโดนไอ้น่าจะโดนกระทืบอะดูทรงละ
ผมกลัวไปแล้วปากแตกอะคุณ กลัวไปโดนหัวจับกดน้ำอะไรเงี้ยกลัวไม่มีชีวิตรอด
เล่นคูณเท่าไหร่พี่สรุปเล่นคูณเท่าไหร่พี่ก้าวนะ
เดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟเนี่ยคูณสองเนี่ยแต่ยังเหลือสไนสไนเรียวกับ
ต่อต่อพี่
เอ พี ห้าไหม
ไม่คนดูแต่ว่าผมไปคนดูผมไปนะผมไปอาจจะไปนะ แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าอาจจะแบบ
เออ
เผื่อช่วงเออเผื่อช่วงสอบนะครับ
เพื่อช่วง
นี่ฝาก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 บอกผ่านช่องพี่ก้าวหน้าเผื่อช่วงสอบพอดี ก่อนเพราะว่าจะปิดเทอมแล้ว จะไปทั้ง สระบุรีใช่ไหมบ้านพี่บ้านพี่บูใช่ไหมโต
อืม
แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องไปการต่อนะครับเดี๋ยว
กูต้องรู้กับเขาต้องรู้กับมึงไหมเนี่ย
ขับรถไปกับเพื่อน บอกไว้ก่อนไง
นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละฝากด้วยฝากด้วยนะครับฝากติดตามติดตามติดตามไว้ติดตามไว้ติดตามไว้ เนาะติดตามกันไว้ติดตามกันไว้เสื้อดีๆเสื้อหล่อๆเสื้อสวยๆมีจำหน่าย
เอาจริงๆนะไม่มีเสื้อไหนสวยเท่าเสื้อนี้แล้วนะคนดูบอกให้
หรอ เห็นเต็มเลย
ไม่เสื้อแบรนด์ที่ว่าสวยๆอะเสื้อนี้สวยนะ
จับจองก็ได้ครับคุณนับกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ใส่แล้วเขาจะกลับมาไหมครับ อืม น่าจะได้คนใหม่ครับผมว่าน่าจะได้คนใหม่เลยไม่ได้กลับมาน่าจะได้คนใหม่ ที่ดีกว่านะครับ นั่นแหละ ผมมาขายแค่นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาขายใหม่วันนี้ ขอจิบน้ำเล่นเกมกับเพื่อนกับฝูงก่อนเนาะ เยสครับผมฝากติดตามด้วยเด้อ ใส่เรียนเท่ๆหล่อๆกันเนาะ ในแก่ไปไหนเนี่ยมอง ฮะ มอง มอง
โตใจเย็นพี่ชาย
โอ้ เอ็งจะมาสาปแช่งอะไรข้า
สาปแช่งแล้ว
ข้าเนี่ยวาจาศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย
แม่นก่อ
แมน
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีติ
ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง และสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ